หมาต่อละแกน้องชายค่ะเดี๋ยวจะเจ้าก,กับเหลียวอิงมีเรื่องบาดหมางอะไรกันเราสู้เขาไม่ได้มีทางเดียวใจเย็นสู้เสือไว้งั้นจะถามน้องชายเขาเจ้าสิว่าเขาไปทำอะไรมาเหลียวอิงจะไปทำอะไรมาเฮ้ยเดี๋ยวจะจะใส่ความค่ะเจา้าเป็นลูกผู้ชายนะทำไมคิดสังหารผู้หญิงแบบนั้นล่ะเหลียวอิงจะทำเช่นนี้เหเรอเฮ้ยเขาใจาผิดอะ บอกเข้าใจผิดอ่ะผิดเลยกลับไปพบไปนางฟังหรือเปล่าล่ะอย่ายุ่งเรื่องชาวบ้านได้ไหมความเป็นความตายไม่ใช่เรื่องเขาชาวบ้านแล้วเองจะบริสุทธิ์จะกลัวอะไรอ่ะไปสิจะจะเข้าไปจะกลัวนี่ก็ไหนเมื่อมันเอกกลัวต้องไปยืนยันกับเขาสิยังเจ้าจัจบจุกันแม่นางฟังมาแล้วจะทำให้นางดูเองก็แล้วกัน แม่นาฟงรลวิงองเขาคิดจะฆ่าเจ้าเหรอเขาคือพี่ชายที่พลัดหลงของข้า